มา โอ้ พ่นยา ฆ่ายุงไปเรียบร้อยครับในตัวโอ้ แม่มองอะไรไม่เห็นแล้วครับ สุดของเขาจริง สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS บายทินพบัณฑิต พามารับชมอีกคลิปหนึ่งของเราครับ งานขุดขี้เลน เป็นทรายเปียกฮะ ดินกะทิ กับ10 ล้อเนี่ยนะครับ นี่คือระดับตำนาน หลงฮะ มิตซูบิชิฟูโซ ที่เราเรียกกันว่าหลงนั่นก็เพราะว่าแจ็คกี้ชานนะครับหรือว่าเฉินหลงครับ เป็น brand ambassador ให้ คนก็เลยเรียกกันว่าเฉินหลง เรียกไปเรียกมาครับเหลือแค่หลงฮะ มา โอ้ พ่นยา ฆ่ายุงไปเรียบร้อยครับในตัวโอ้ แม่มองอะไรไม่เห็นแล้วครับ สุดของเขาจริง นี่แหละครับคือเสน่ห์ฮะเสน่ห์ของงานบ่อดินมันก็จะมีช็อต สนุกสนุกนะครับเอามาฝากกัน เป็นการเค้นครับเค้นรอบเครื่องยนต์ให้มันชนะอุปสรรคครับเจอดินหนืดๆ อ่ะคันต่อไปครับ FM1J งานตักขี้เลนนี่มันจะล่าช้าหน่อยนึงนะครับ ตักไปด้วยปูทางไปด้วย เอาดินแข็งเข้ามาโปะหน้า เอาดินเปียกดินขี้เลนออกไป มันก็จะสลับกันแบบนี้แหละฮะ งานประเภทนี้ครับต้องอาศัยความใจเย็น ใจเย็นสู้ครับใจร้อนไม่ได้ คอกสูงอะตักยากเลยนึง ยืนเสมอ ไม่ได้ขี่หลังถ้าขี่หลังนี่ตักง่ายครับ บุงกี 1.3 นะครับสำหรับ323 GC กับหจก.โชคพลศักดิ์ มาจากเพชรบุรีนะครับ เมืองหม้อแกง ปะ สัญญาณมาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูงานดำครับ คอกใหญ่ครับ แต่ว่าใส่เท่ากัน ปะพาไปดูงานดำครับ ข้างๆกับเจ้าคุณปู่175แม่หน้ายาวครับ10 ล้อ ต่อคอกมาแบบนี้คือ สายหวาน ตอนนี้เขาหมดฤดูกาลแล้วครับเลยต้องมาจอด โอ้ โอ้ แม่ท่าสวยครับ Landing Take off Landing มีครบฮะ บุตรชาติครับในทีมของเจดารา มันเป็นทรายฮะ ไหลเร็วอยู่ จัดจ้านในย่านนี้วัดซานเพิ่นว่า เรียบร้อยครับในคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ